ใหญ่หลับปี
กดให้มันติดลงไปลูกถ้าไม่งั้นมันไม่ติด
จ้ะ กดแล้ว
โอเค
ได้ไหม
ตอนนี้มันเปิดขึ้นใช่ไหมเนี่ยมันไม่ติดอยู่
มันไม่เป็นไรแบบนั้นแหละได้แล้ว
โอเค
ขนตาติด ไปเติมน้ำมันแล้วล่ะจ๊ะ
มันขับ มันขับเลย มันต้องไปนะไปไม่ทันลืม เดี๋ยวค่อยขากลับก็ได้มั้ง
อย่าพูดมั้ง
จะได้ไปถ่ายที่เอ้ยไปถ่ายไปเติมที่ Costco จะได้ราคาถูก ตอนนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นแพงมาก ปกติคันนี้ห้าสิบเต็มถัง ตอนนี้หกสิบเหรียญ โอ้ทำไมวันนี้รถเยอะจัง Thursday นะไม่ใช่ Friday ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจจ้าฉันไม่เข้าใจ
ฉันไม่เข้าใจจ้าฉันไม่เข้าใจ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็ จะแต่งหน้าสวยนะคะแล้วก็ไปเดินห้างกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันหยุดของวิกกี้นะคะก็ พาสาวน้อย คนสวยของเรานะคะไปช้อปปิ้งสัญญากับนางเอาไว้นะคะว่าถ้าแม่ ขายของได้แล้วนางไปช่วยขายของนะคะก็จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ
มอสะกดยังไง
มอเหรอลูก เอาเอาเอารถรถไปแล้วค่ะ มออะไรลูกมอภาษาไทยมอภาษาอังกฤษคะ
ภาษาอังกฤษสิจ้าฉันคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ย
M
N
อะไรคะสะกดลองซิลอง ผิดลองถูกสิลูก
ม ม
อะไร O หรือ A
O สิ
มอหรือเปล่านั่นนะลูกถ้า O อะ เอาละค่ะผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็ขับรถนะคะจะไป shopping mall นะคะ
อย่าทำตามเขานะคะรถจะชน
เออ
จะพาลูกชน
ก็คือรถมันติดไฟแดงวิกกี้เลยทำอัดคลิปวิดีโอนะคะ เราจะไป Cherry Creek Mall นะคะ เป็นห้างประจำที่เวลาเราไปช็อปเราจะไปบ่อยนะคะ เพราะว่าที่นั่นจะมีทุกอย่างเลย เอช แอนด์ เอ็ม Forever หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ Macy เอ่อ Nordstrom อีกหลายๆอย่างนะคะ ใครอยากเห็นนะคะว่าเราไปช็อปอะไรเราได้อะไรบ้างนะคะ เตรียมรอชมเลยค่ะ
แม่เลยแม่
ไม่รู้จักอะไร ทุกคนเราก็จอดรถไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราจะเดินไปที่ห้างนะคะ เราไม่อยากเสียค่าจอดรถในห้างนะคะ เราก็เลยจอดเอาไว้ข้างทางนะคะ ร้อนมากคุณผู้ชมประมาณ หนึ่งร้อยเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หนึ่งร้อยเก้า องศาฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ประมาณนี้ร้อนมากๆ เหมือนแดดจะไหม้เลยคุณผู้ชม
ร้อนนะรีบๆไปร้อนร้อนร้อน
ไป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 เจอกันที่ห้างค่ะ
น้องตั้งน้ำตันน้อง
พี่ไม่มีลุยวิตตอง พี่มีแต่กระบองนวลน้องชอบไหม <laughs> ปุงปะลิเย เปกูหรือยัง <laughs> วันนี้สาวน้อยของเราแต่งตัวสวย ติดขนตาครั้งแรกในชีวิตนะคะ คุณผู้ชม งำแต่แต่ล่ะ งำขนาดน้ำปลาปลาเหลือ
รู้จักไหม
งามขนาดงามปลาลำปลาเหลือฮะพอละ
รู้จักไหม แม่ถามอีว่ารู้จักไหมถาม
รู้จักอะไรคะ
เออนั่นแหละ มันเขาต้องเต้นแบบบาลาลัมบัมบัมแบบ <laughs> อุ้ยร้อนนะพี่ไปดิ <laughs> อุ้ยร้อนจริงๆเนี่ย
อ๋อร้อนมาก
โอ้ยเหงื่อเต็มหลังเลย เหงื่อเต็มหลังเลย เหงื่อเต็มหลังเลย
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่กระบองเนี่ยน้องชอบไหม
<laughs> กระบองอะไร มีแต่กระบองมีแต่บ้อง
แต่กระบองไงกระบองตี
อ๋อ อ๋อ
มอเตอร์ไซค์และจักรยานนะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอ
อืม ฮะ
ทุกคนคะตอนนี้ก็ช็อปเสร็จแล้วนะคะกำลังเดินไปที่รถนะคะ
กำลังถอดเสื้อผ้า
ฟ้าใสก็เกิดอาการแบบร้อนมาก
บอกว่าหนาวจะตาย
หนาวจะตายก็เลยถอดเสื้อออก ลมก็พัดแรงๆค่ะกลัวจะพัดขนตาไป
ไป
อ๋อ กินไอศกรีมแก้ร้อนค่ะคุณผู้ชม ร้อนก็ร้อนลมก็พัด
เมื่อกี้เขา say hi เธอไม่ say hi หรอก
เอาเหรอจะไม่ได้ยิน
แต่ฉัน say hi
เอาเธอ
เขาชูมือขึ้นเขาไม่ได้พูด
เอาเหรอฉันไม่ได้ยินฉันไม่รู้ค่ะ ลมพัดแรงมาก กลัวอะไรไม่กลัวนะกลัวลมพัดขนตาหลุด
อย่าทาย
เอาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถ
อืม อุ้ยสวย
ทุกคนค่ะมาถึงรถแล้วเหนื่อยมากเป็นการช้อปปิ้งที่แบบว่าเหนื่อยอ่ะอะไรวะทำไมแบบปกติจะชอบการช้อปปิ้งตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหนื่อยเรามาช้อปปิ้งอ่ะ
พี่กลกา <laughs> พี่กลกา
ทุกคนคะ ขนตาเด้งมากทุกคนเห็นไหม ยังอยู่
อะไรคือความขนตาเด้งมากทุกคนเห็นไหม
ขนตาเลิศปังมากวันนี้แม่ปังมากค่ะ
ถ้าฉันไม่ควรติดก็ไม่ติด
วันนี้ก็ขอแบบว่าขอใช้เงินบ้างหลังจากทำงานติดต่อกันมาเกือบสองเดือนแล้วนะคะ
โอ๊ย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 
อืม ขอกินน้ำเธอหน่อยสิ please
อย่าพึ่งเห็นไหมทำอะไรอยู่เนี่ย
ฟ้าใสซื้อที่เอ่อที่ติดเล็บแบบว่าเขาเรียกว่าที่ติดเล็บ เล็บปลอมอะค่ะติดเข้าไปในเล็บเลย ไหนแม่ดูสิ เออสีนี้เหรอ ให้คุณผู้ชมดูด้วยไหม
ไม่
ให้ดูแค่นิ้วก็ได้หรือให้ดูแค่นิ้วมือก็ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่สีนี้เอง
ไหนยูซื้อมาโอ้โหนางซื้อมาเยอะมากทุกคน
ฉันซื้อวัวมาด้วย
แหมหยิบเอาหยิบเอาแว่พัน อ๋อ
นี่ดู มาเบิ้ง
เดี๋ยวแม่เอาให้
มันต้องตัดเล็บก่อน
ติดเข้าไปเลยสวยดีลูกไม่ต้องตัดเดี๋ยวเอาพับไปดูนะ
สวยอะไรแล้วมันเลย นี่ค่ะทุกคน จะประมาณนี้จะประมาณนี้ติ๊ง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 
เออสวยดีว่ะ
ไม่
mango ไม่ใช่เหรอลูก
mango ก็มะม่วง mango เป็นมะพร้าวหรือไง
พูดผิดนึกแบบรสชาติเหมือนแบบกล้วยปั่นเลยอ่ะ
อะไรของยู เหมือนมังมะม่วงปั่นเลยอ่ะ
เหมือนกล้วยปั่นพูดผิดไม่ได้บอกว่า mango
เหมือนมะม่วงปั่นเลยอ่ะมันก็มะม่วงมะม่วงปั่นไง โอ้ย
อืม
ยายอันนี้
mango นิดเดียวใส่อันนี้เยอะ ใส่เอ่อเขาบอกว่า mango มานาด้าอะไรของเขาสักอย่างนึงเนี่ย
มาโชย
แต่ได้แต่รสชาติของอ่ากล้วยเลย
กล้วยอะไรอยู่ เขาไม่ใส่กล้วยจ้ะ
รสชาติกล้วยใช่ลูก เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะแค่นี้นะคะ
Can't remember.
ปลาร้า
<laughs> They call that balat. <laughs> Okay. Doesn't sound very Mexican, but I, I believe you.
เราหมูกับ
มาการีดา
เนื้อชิคกันต้องเป็นพาราพารา แตกทูมัส
We walk shopping ทำไม <laughs> ทุกคนคะตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะคะ กลับบ้านกันค่ะ